อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Gold and Glory กันเหมือนเคยนะครับคลิปนี้ครับผมก็จะมาทำการเล่นคอนโลฟาร์มครับ ก็มีคนมาเม้นบอกให้ผมเล่นคอนโลหรือดาบโลก็ได้ใช่ไหมโอเคผมก็จะมาเล่นแหละในคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมไปเลย อ่ะโอเคเรามาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับเกมแรกผมก็มาเกิดที่ โหมดนะครับ โอ้โหกดป้องกันไม่ทัน ไอ้ตัวนี้อันตรายมากนะครับยิ่งในแรงนี่คือแบบสุดยอดจริงๆอ่ะโคตรแรงอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปเปิดหีบข้างในกันนะครับไป ตัดเลยแล้วกันนะ โอเคเก็บของ เปิดหัวเสือหรือสิงโตตรงนี้ด้วยนะ <laughs> โอเค สีม่วงด้วยนี่หมวดธรรมดานะครับ ของสีม่วงตกคือแบบถือเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ โอ้ยไอโอเคตัดไปจุดต่อไปเลยดีกว่านะครับผมจะได้เป็นการเสียเวลา โอเคนี่คือหีบใบที่3แล้วนะครับที่เราเปิด ได้อะไรเฮ้ยใบที่3เหรอใบที่2ป่ะ โอเคเดี๋ยวไปเปิดหีบใบต่อไปครับ โอเคหีบทองขอดีๆหน่อยนะ สีฟ้า อู้แสงสีฟ้ามันแสบตาจริง โอเคไป โอ้ยหีบใบนี้ได้เลย เกลือเหรียญเก็บมา โอเคครับขอตัดนะโอเคผมจะเคลียร์บอสนะครับผมเล่นดาบโล่ครับผมไม่กลัวบอสเท่าไหร่นะ แล้วก็ตอนนี้มีคนนะครับ มีคน <coughs> ก็ตามนั้นแหละครับ จริงๆไม่ควรตีบอสนะครับเดี๋ยวโดนแบบ โซยหลังขึ้นมาแล้วจะขำไม่ออกนะครับแต่ว่าก็ตามนั้นแหละผมได้ดาบโล่ผมไม่กลัวบอสครับต่อให้โดนลุมผมก็ไม่สนใจเท่าไหร่ครับ ดาบโล่นี่คือไม่ใช่ดาบโล่ดิคอนโล่ใช่ไหม คือคอนโล่นี่ OP จัดอะ OP ที่สุดแล้วมั้ง แต่ว่าก็นั่นแหละมันก็จะแพ้ทางเวทนะครับ โอ้ยโอ้ยเจ็บ เสียตีตายดิ ดูหน่อยดิมีอะไรบ้าง <coughs> โซ่ไม่เอาโอ้ค้อนเก็บไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวไปฟาร์มจุดต่อไปเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะเคลียร์ก่อนนะ เคลียร์อะไรตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ ฟาดฟาดฟาด โอเคเปิดหีบครับหีบทอง ได้อะไร โอ้โหโอเคเก็บมา โอเคครับเดี๋ยวขอตัดไปจุดต่อไปแล้วกันนะจะได้ไม่การเสียเวลา โอเคเหมือนผมจะเจอคนนะครับ คนจริงๆด้วย โอเค โดนตูเน่แต่ไม่รู้เซตอะไรนะแต่ว่าผมชนะทางนะครับเนื่องจากโหกวาดนี่ว่า ตีตีตี ตีตี รอจังหวะครับรอจังหวะรอจังหวะ อุ้ยไม่โดนเสียดาย ตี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  โอ้สะบัด ตีตีตี อย่าใช้ครับ ถ้า skill ขวานนะโคตรกากเลยจริง ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ พอๆกับทวนอ่ะกับง้าวอ่ะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ ระดับความกระจอกอ่ะ โอเคมาดูหน่อยนี้มีอะไรมั่ง โหไม่เปิด skill ทำให้ตายด้วยซ้ำอ่ะโอ้สีม่วงออกของเขียวเซตฟรีอ่ะ ว่างๆเดี๋ยวผมมาทำคลิปเซตฟรีดีกว่าเนาะแบบเซตฟรีแบบล้วนๆเลยเล่นแต่เซตฟรีอ่ะ โอเค ขอตัดเลยแล้วกันนะครับ คนเหรอเอ้ย มาโดน เอ้ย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  ปลายาว นี่ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก อ้าวระยะประชิดอย่างนี้ก็โดนสิครับพี่น้อง นี่สตันตีเอ้ยอีกทีหนึ่งเอ้า บักเอ้ยตีเรียบร้อย เฮ้ยโอ้ พี่เก ฆ่าคนทำมาหากินบาปกรรมแล้วตู ฆ่าคนทำมาหากินโอเคแต่ผมขอ คือคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอถามหน่อยนะ คือคุณผู้ชมอยากเห็นผมจัดของไหมคือถ้าไม่เห็นอยากเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตัดฉากกับจัดของออกนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีใครแบบอยากดูคลิปผมจัดของจริงๆก็เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้แล้วกันนะอะไรประมาณนั้นนะ คือขี้เกียจ ทำให้คลิปมันยาวไง เหมือนผมจะลืมอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ลืมอะไรวะ อ๋อ ใช่ ลืมสิ่งนั้นไง ลืมเปิดบัลลังก์ ไอเวนเอ้ย ไม่ทันแหละโอเค 1,700มาต่อกันที่เกมที่2ครับไม่เจอคนอีกแล้ว คนหายไปไหนกันหมดวะ เกมนี้ผู้เล่นลดลงทุกวันทุกวันเลยอ่ะ คือมันมีปัญหาอยู่อย่างเดียวคือการแบนมั่วแหละครับโปรในเกมนี้มันเล่นกันไม่เยอะหรอก เชื่อผมเถอะ ที่มึงแบนไปอ่ะส่วนใหญ่เป็นคนปกตินี่แหละ โอ้ยพอคนมันโดนแบนเรื่อยๆอ่ะคือสุดเอาจริงนะต่อให้ทุกคนเจอโปรอ่ะโดนโปรฆ่าตายอ่ะแล้วก็มีคนแบบบ่นๆอะไรเงี้ยเรื่องโปรอาจจะเลิกเล่นนะเงี้ยพวกนี้ปากดีไปงั้นแล้วไม่เลิกเล่นหรอกแต่เหตุผลที่เขาจะเลิกเล่นกันจริงๆก็คือแบนมั่วนี่แหละแบนมั่วเลยเลิกเล่นจริงๆแน่นอนครับ ในเมื่อแบบพงเพื่อนเขาไปหมดแล้วอ่ะเกมคือเองไม่สามารถรักษายอดผู้เล่นได้อ่ะคือให้ตายเลยไม่ไหวจริงๆอ่ะ ตอนนี้คุณผู้ชม ที่ดูช anel ผมนี่ยังเหลือคนเล่นเกมนี้อยู่กี่คนเนี่ยดูอย่างเดียวใช่ไหมไม่เล่นปะ จริงนะ ผมยังไม่อยากจะเล่นเลยเอาจริง ผมอยากจะเลิกทำคลิปเกมนี้แล้วด้วยไปเล่นเกมอื่นดีกว่าไปเล่นยูกิไหมยูกิ Master Duel อ่ะเดี๋ยวผมทำคลิป Master Duel ดีกว่าคลิปหน้าเลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำยูกิ Master Duel ผมจะกำลังเล่น deck พืชอยู่ครับจัด deck พืช ไม่ได้จัด deck พืชสะสมการ์ด deck พืชเลยดีกว่า หลังจากสะสมการ์ด deck พืชเสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปสะสมการ์ด deck ซอมบี้ต่อครับประมาณนี้ครับผมจะเล่นอยู่ประมาณนี้แหละไม่ไปไหนหรอก โอเคเดี๋ยวขอตัดไปจุดหนึ่งที่ตีบอสเลยนะครับไม่ก็เปิดกล่องนั่นแหละ ใช่เกมที่แล้วผมลืมเปิดกล่องตรงนี้โกเสียดายเลย ดูดิของฟ้ากล่องทองตรงนี้คือถ้าเป็นโหมดแรงนี่โอกาสได้ของม่วงง่ายมากครับแล้วของทองนี่ก็คือ drop ง่ายมากเลยไอ้กล่องทองแบบนี้นะแล้วมันมีโอกาสได้หัวกะโหลกสีแดงด้วยครับ กล่องนี้นะ ซึ่งมาเปิดกันได้ครับแนะนำให้เปิดนะครับเวลาเจอมันอ่ะ อย่าเดินผ่านนะครับมันมีโอกาสได้หัวกะโหลกสีแดงนะโอเคเดี๋ยวไปจุดต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ มาไขว้กับบอต่อเลยอีอีอี อีอีดูดิ คือฟาร์มง่ายไหม ใช้คอนโล่อะฟาร์มง่ายไหมบอสเนี่ย ถือเป็นตัวขนมเลยนะครับดูดิ การจะโดนมันตียากมากครับดีเป็นไงสะบัดใส่หน้าฮะสะบัดใส่หน้าเลยมันไส้ดีตีต่อครับตีต่อ ตีต่อตีต่อตีเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆเลยโอเคตีเรื่อยๆกระแทกกระแทกกระแทก โอเคเราเอาดิกันโลไอ้สะบัดใส่หน้า โกงจริงๆ โอเคแล้วก็เป็นใน rank อ่ะใช่ใน rank อ่ะจะมี map แดงอ่ะไอ้พวกนี้จะอยู่ด้วยใช่ไหม ไปเคลียร์มันได้เลยครับง่ายมากฟาร์มง่ายมากพวกเฝ้าหีบสมบัติแต่อย่าพลาดโดนมันตีนะติดหนักนะผมบอกก่อนใน map แดงอ่ะ โอเคครับเปิดกล่องเลยดีกว่า จะได้อะไรเอ่ยมาดู ไอ้ชี้นี่มึง เลิกตามอีฟันอะ โอ้ยเฮ้ยเลือดมึงเยอะจัง เลือดมึงเยอะจัง โอเคเปิดดิ โอ้โหสีฟ้า แสงสีฟ้ามันช่างเสียบตาจริงๆโอเคครับคัดของด้วยนะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไปได้ก็ทิ้งไปซะประมาณนั้นแหละโอเคไปเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคจุดฟ้าลูกปั้นครับเปิดกองเงินก่อนเลย ได้เป็น เกลือจังวะ มาเปิดหีบซะไว้ต่อมาได้โอ้โห มึงสีม่วงมั่งก็ได้วีนกูยังไม่ได้สีม่วงเลยในตาเนี้ย เกลือเกินไปแล้ว มาตีบอสต่อครับตี ฟาดหน้ากันเลย ตีต่อตีตีตีโอ้โหมึงอึดกันไปละ <laughs> ทำไมบอสตัวนี้มันอึดจังอะ เลือดมันเยอะแปลกๆอะ ตีต่อตีต่อตีต่อตีตีเรื่อยๆครับตีเรื่อยๆฟาดหน้า เฮ้ยบอสเท่าไรเราไม่ได้เลยดูดิ เกรียนจัดนี่กระแทก โอเค แล้วเรามีโล่ด้วยนะครับกัน damage มาได้ครั้งหนึ่งอ่ะ โอเค บอสบอกไอ้เจย อุ้ยไอ้กาน้ำชานี่มันแพงอยู่นะเก็บมาครับโอเคแล้วก็เปิดอีไปนี้ ได้ เฮ้ยไม่ได้สีม่วงจริงเหรอในเกมเนี้ยให้ตายเหอะ โอ้หอกเหรอ เออหอกไม่ต้องเอาไปหรอกลองดูแล้ว เอานี่ไปดีกว่านี่แพงกว่าเยอะ โอเค ตัดออกเลยแล้วกันครับจะได้ไม่เสียเวลานะหอกเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยแหละ รีบกระชากวิญญาณ เหนื่อย เล่นเกมแล้วเหนื่อย ใครเล่นเกมแล้วเหนื่อยเหมือนผมบ้างไหม ผมอยากพักผ่อนจริงๆอ่ะเอาพูดตรงๆเลย โอเคได้เท่าไหร่ครับ 1,100อ่ะเกมสุดท้ายแล้วผมง่วงแล้ว ผมจะนอนพักแล้ว ไอ้ดู กระแทกก่อน ป้องกันฟาดต่ออีกแล้วนี่เป็นไงเขาเรียกว่า step ครับ step นักรบเล่นง่ายครับผมบอกเลยนักรบเล่นง่ายมากครับถ้าเกิดใครแบบเป็นมือใหม่อยากเล่นอะไรแบบแปลกๆนะครับผมแนะนำนักรบครับไม่ใช่โจรนะโจรเอาไว้สำหรับคนที่ว่าเล่นเกมนี้มาได้ระดับกลางๆนะครับแนะนำโจรครับ แล้วก็โจรถึงคุณจะเล่นคุณก็ต้องฝึกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า มาถึงก็จับโจรเล่นได้เลยอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับฝึกแบบเอาไปฝึกก่อนนะฝึกแบบเซตเขียวๆก่อนอ่ะ ให้เราแบบหลบ skill แบบนักรบได้อะเล่นเกมนึงแบบ ตบให้ได้แบบแม่นๆอ่ะ แล้วโจรมันจะโกงมากเลยครับเพราะโจรสมัยก่อนอ่ะไม่ต้องสมัยนี้ไม่ต้องสมัยก่อนหรอกฟันสมัยนี้ก็ยังสามารถซัดกับโปรได้นะครับ แต่ว่าคุณจะชนะหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งอะคุณก็ต้องเล่นแบบใช้สมองหน่อยอะถ้าจะเอาโจรเอาชนะโจรโจรเอาชนะโปรได้อะมันก็ต้องใช้ฝีมือระดับหนึ่งนะแต่ผมทำไม่ได้ผมบอกก่อนเลยแต่ผมเคยเจอคนที่ทำได้อะแล้วบ่อยเลยนะ ถ้าเกิดคนได้เก่งจริงๆอะเก่งจริงๆนะคือโจรแค่ของม่วงอะไล่เก็บของทองที่เป็นแฮกอะ ผมเหลือจะเชื่อเลย โอเคไปจุดต่อไปนะครับโอเคหลังจากที่เดินมาได้สักพักผมก็มาเปิดอีฟต่อเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ผมตาจะปิดแล้ว <laughs> ผมง่วงมากเลยผมฝืนเล่นต่อไปไม่ไหวแล้ว คุณผู้ชม ทำไงดี ผมกดปิดเกมเลิกเล่นตอนนี้เลยได้ไหม ของคงของไม่เสียดายหรอกออกไปเลยดีกว่าเป็นนกมึงจะร้องทำหาพระแสงอะไรมากมายโอ้โหแล้วมันยิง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 พูดยิงยิงอยู่อะ ร้องดังขึ้นซะด้วยโอเคจะตัดไปจุดต่อไปเลยนะครับ ว่างเสาเทียนวันนี้วันใจ เอาไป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 ขอใหม่ขอใหม่ ตีก่อนตีก่อน ว่างเสาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอ้ขังในจริงก็เข้ามาตีตีแม่ง ตีตีตี ตีอี ที่ ดูว่างเสาเทียนด้วยตายซะ เจ็บหน่อยเหอะขอร้องอ่ะจริง เจ็บน้อย อี ตีไม่โดน บอสก็กระจอกเลยแต่ถ้าเป็น map แดงมันจะเก่งขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับระวังด้วยนะถ้าใครแบบจะไปซัดกับมันที่ map แดงอ่ะมันจะเก่งขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอเคเปิดดิได้อะไร สีฟ้าจะ แสงสีฟ้ามันช่างแสบตาซะเหลือเกิน โอเคไปตัดนิดนึงนะครับ โอเคครับเหมือนเดิมครับขึ้นมาชั้นบนเพื่อมาดูว่ามัน drop อะไร เพื่อมันแบบโชคดีอะมงกุฎแดง drop อะไรเงี้ยไรสาระนี่หมดปกติเดี๋ยว โอเค โอเคเรียบร้อยตานี้กำไรแล้วจ้า อยู่ดีก็ได้เฉยเลยอะคุณผู้ชมดูดิ ของทองอะครั้งแรกเลยนะที่ผม drop ของทองจากตรงเนี้ยนะ ไม่ได้หมดแหลงมันยังไม่เคย drop เลย เต็มที่สีม่วงอะ อยู่ๆก็ได้มาเฉยเลยขอบคุณครับเอาไว้ตั้งโชว์ได้นะทีนี้เพิ่มมูลค่าตั้งการตั้งโชว์ตั้ง1,000 กว่าเนี่ยถือว่าดีมากแล้วรู้สึกราคามันจะแพงมากด้วยนะในตลาดอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัดไปจุดต่อไปเลยแล้วกันนะ โอเคมาจุดต่อไปครับจุดลูกกงโอ้โหเวลาผ่านไปตาจะปิด คือตอนนี้ผมเล่นไปหลับตาไปลืมตาไปไม่ไหวจริงๆอ่ะ ร่างกายเพลียจัด โอเค เล่นเกมใช้สมาธิสูงก็อย่างเงี้ยครับเล่นได้ไม่เยอะครับเกม จริงๆผมป่วยเลยแหละ ป่วยแต่ก็ยังมาทำคลิปเนาะสรรหา โอเคโอ้ในที่สุดก็เจอทางออกทีคราวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาเจอกันในคลิปหน้านะครับโอ้ยเชี่ยไปละ บ๊ายบายครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูมูลค่าในการออกนะครับก่อนจะจากลากันไปนะ ดูกันอุตส่าห์ได้ของทองทีนะโชว์หน่อยอวดหน่อย โอเค 3,000